ร่างกายของมนุษย์เราจิตใจของเราเนี่ยนะฮะจะได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ไม่ปกติเหล่านี้บางคนนอนไม่หลับบางคนเครียดบางคนฝันร้ายอารมณ์แปรปรวนอะไรแบบนี้เป็นต้นโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องพวกนี้หลายคนอาจจะยังไม่ได้นึกต่อไปอีกนิดนึงว่าข้อเท็จจริงของความวิตกกังวลเนี่ยมันเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเอาไว้ทำร้ายมนุษย์นะฮะมันเป็นยังไงเรามาคุยกันนะครับแล้วก็ตามมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะช่วยเปิดมุมมองให้เห็นว่าความวิตกกังวลก็ไม่ได้มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับแต่หลายๆคนก็ไม่ชอบเวลาตัวเองต้องเผชิญหน้ากับความวิตกกังวลอยู่ดีทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะธรรมชาติเนี่ยนะครับของความวิตกกังวลมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เหมือนกันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหลายคนจะนึกออกแต่ข้อเสียนะฮะวิธีการจัดการจริงๆมีอะไรบ้างอันที่1เนี่ยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา Branding ที่จดจำง่ายสร้าง Brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม Branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @Mission to the Moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนื้อหาสบายๆนะฮะจะพูดเรื่องของความวิตกกังวลนะครับความวิตกกังวลเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่พอจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะถ้าเกิดว่าเราฝึกนะครับผมคิดว่าการจัดการกับความวิตกกังวลเนี่ยเป็นทักษะหรือว่าเป็น skill ประเภทหนึ่งนะฮะที่ฝึกได้นะครับเราลองคิดอย่างนี้ก่อนว่าเราเป็นคนที่วิตกกังวลอยู่ในระดับประมาณไหนนะฮะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเครียดกับสถานการณ์ที่กลัวจะต้องเจอกังวลเมื่อมีโอกาสจะเผชิญกับเหตุการณ์ไม่ดีซ้ำๆเช่นถ้าเราเป็นวัยทำงานอย่างเงี้ยนะวัยทำงานฟังเฮ้ยคุณได้ยินเสียงฟ้าร้องตอนเย็นๆนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบกลับบ้านนะเพราะว่ากลัวรถติดแล้วก็รู้สึกเครียดขึ้นมานะครับอันเนี้ยแบบเนี้ยเราเรียกว่าการวิตกกังวลนะครับแล้วก็ไม่มีใครชอบความวิตกกังวลหรอกเพราะว่ามนุษย์เราชอบผ่อนคลายนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้นึกต่อไปอีกนิดนึงว่าข้อเท็จจริงของความวิตกกังวลเนี่ยมันเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเอาไว้ทำร้ายมนุษย์นะฮะมันเป็นยังไงเรามาคุยกันนะครับเอางี้ก่อนทุกคนรู้สึกไหมว่าช่วงนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่พอฟังแล้วมันก็จะรู้สึกหดหู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจซึ่งอันนี้มันกระทบทุกคนนะครับกระทบมากกระทบน้อยแต่เราจะรู้สึกหดหู่นะครับเราจะพบว่าสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น narrative ของข่าวในช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็คือ 1อ่ะหนี้เยอะถูกไหมฮะหนี้ครัวเรือนเยอะซึ่งเป็นหนี้ตัวที่ สำคัญมากเพราะว่ามันจะเติบโตธุรกิจมันจะเศรษฐกิจมันจะขยายได้เนี่ยนะครับหนี้เยอะเกินไปเนี่ยก็ขยายยากเพราะว่าคนหาเงินมาก็ต้องมาใช้หนี้หมดประมาณนี้ไม่นับหนี้ครัวเรือนเฉพาะในระบบก็เยอะใช่ไหมประเทศไทยหนี้นอกระบบเยอะมากแล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องอื่นนะเรื่องของประเด็นล่าสุดมีคนพูดมาเรื่องประเด็นเรื่องประกันสังคมประเด็นเรื่องคือมันมีเรื่องความกังวลนะครับไปหมดแล้วก็มีคนพูดถึงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะใช้คำว่าตกรถนะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมถึงเรื่องของจีนเรื่องอะไรด้วยคือมันหลายเรื่องผสมกันนะครับก็เป็นมวลอันหนึ่งของสภาพเศรษฐกิจที่เรารู้สึกไม่ดีแล้วเราก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วทุกวันเราปัญหาสังคมนะมีเยอะนะครับข่าวอาชญากรรมนะครับนะหรือแม้กระทั่งข่าวน้ำท่วมนะครับที่เรามาดูข้อมูลกันบ้างว่าจากงานวิจัยโดยศูนย์สุขภาพจิตเนี่ยร่วมกับมหาวิทยาลัยยอร์กนะฮะที่สหราชอาณาจักรเผยว่าสิ่งที่น่าเศร้าไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้เสียหายหรือผู้เสพข่าวก็ตามก็คือว่าร่างกายของมนุษย์เราจิตใจของเราเนี่ยนะฮะจะได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ไม่ปกติเหล่านี้บางคนนอนไม่หลับบางคนเครียดบางคนฝันร้ายอารมณ์แปรปรวนอะไรแบบนี้เป็นต้นโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องพวกนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมนะฮะสำหรับผู้ประสบภัยนะหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยพอฝนตกมาอีกรอบเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มความเครียดและความกังวลได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราคงไม่อยากเจอเหตุการณ์น้ำท่วมที่แบบที่อยู่อาศัยเราเสียหายนะฮะหรือว่าต้องออกจากบ้านไปอะไรเงี้ยของเขิงก็เสียหายนะครับคนทั่วๆไปนะฮะก็อาจจะระดับเบาลงมาหน่อยก็คือได้ยินแบบเรื่องน้ำท่วมก็จะกลัวน้ำท่วมในฟีลประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบรถจะติดขนาดไหนอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในปีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ซ้ำๆๆๆกันแล้วร่วมกับการเสพข่าวเป็นปริมาณมากของคนยุคนี้นะครับคนเรายุคนี้เราเสพข่าวเยอะมากเนี่ยนะครับมันก็เป็นรากฐานเลยแหละของความวิตกกังวลหรือว่า anxiety ทีนี้ข้อมูลจากสภาพัฒน์น่าสนใจเขาบอกว่าคนไทยต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตอย่างภาวะเครียดสะสมเนี่ยนะฮะถึง10ล้านคนนะครับซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกไปแล้วนะครับโดยสาเหตุก็จะเกิดมาจากแรงกดดันทางสังคมและทางเศรษฐกิจนะครับทำให้คนรู้สึกหมดไฟอ่ะท้อไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะเผชิญกับสถานการณ์ที่มันชวนให้สร้างความวิตกกังวลด้วยนะครับทุกคนอาจจะไม่ชอบความวิตกกังวลแล้วก็แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากตกอยู่ภายใต้สภาวะทางอารมณ์ที่ไม่น่าพึงใจนี้สักเท่าไหร่นะคนเราก็คงอยากจะผ่อนคลายอยากจะทำตัวสบายๆให้จิตใจมันสงบใช่ไหมฮะแต่ว่าความวิตกกังวลเนี่ยมันก็จะมาอยู่ดีนะฮะแม้กระทั่งตอนที่เรารู้สึกผ่อนคลายนะเราลองมาคิดดูนะครับเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายชีวิตสงบไม่มีภาระหน้าที่อะไรต้องรับผิดชอบนะฮะคนเราก็จะเผลอหมกมุ่นไปกับความคิดและความรู้สึกของตัวเองโดยไม่รู้ตัวเราเรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นแหละนะครับเช่นไม่มีอะไรเลยนะคือสมมตินั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะไม่มีงานต้องทำด้วยวันนี้ไม่มีอะไรไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรตอนนี้ต้องคิดแต่อยู่ดีก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะฮะจิตนะมันวิ่งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยก็ความวิตกกังวลก็เพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับเริ่มรู้สึกฟุ้งซ่านไอ้ชีวิตฉันไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นครับในช่วงที่เราหมกมุ่นกับตัวเองจนเกิดความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยฮอร์โมนความเครียดต่างๆนะครับพวกคอร์ติซอลพวกอะดรีนาลีนกลุ่มนี้นะฮะมันก็จะเริ่มหลั่งทำให้เกิดสารกระตุ้นระบบประสาทเพื่อเพิ่มพลังงานฉุกเฉินหรือว่า emergency boost of energy นะครับที่มีไว้สำหรับความสามารถในการจะต่อสู้จะหลบหนีอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าเมื่อ เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะครับร่างกายก็จะปล่อยสารนี้ออกมานะฮะเราก็จะก่อให้เกิดความวิตกกังวลในทางตรงกันข้ามถ้าเรามีสิ่งที่ต้องทำต้องรับผิดชอบในแต่ละวันแล้วเราจดจ่อกับเรื่องนั้นนะฮะก็คือมีสมาธิกับเรื่องนั้นเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาคิดเรื่องพวกนี้นะครับก็ทำให้ความกังวลจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตอนที่เราว่างๆไม่มีอะไรทำซะอีกนะครับแล้วก็ตามมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะช่วยเปิดมุมมองให้เห็นว่าความวิตกกังวลก็ไม่ได้มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับแต่หลายๆคนก็ไม่ชอบเวลาตัวเองต้องเผชิญหน้ากับความวิตกกังวลอยู่ดีทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะธรรมชาติเนี่ยนะครับของความวิตกกังวลมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เหมือนกันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหลายคนจะนึกออกแต่ข้อเสียนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะนะครับหัวใจเต้นเร็วนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะฮะแต่ความวิตกกังวลเนี่ยนะฮะมันก็มีแรงในรูปแบบหนึ่งนะครับมันต้องการกระตุ้นให้เรามั่นใจว่าเราได้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อตัวเองเวลานั้นนะฮะเพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมรับมือและควบคุมหรือว่าพยายามจัดการกับความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยและมีความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยความวิตกกังวลอาจจะไม่ได้มีแต่ข้อเสียแต่มีประโยชน์ที่กระตุ้นให้เราตื่นตัวนะครับมีความกระตือรือร้นอยากลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาถ้าเรามองความวิตกกังวลเปลี่ยนใหม่นะมองภาพมันใหม่เป็นแหล่งพลังงานนะฮะซึ่งจะกระตุ้นให้เราจัดการกับอุปสรรคหรือทำอะไรสักอย่างได้ดีขึ้นเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการประสบกับสิ่งที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้นะครับดังนั้นความวิตกกังวลจึงไม่ใช่การกำจัดมันทิ้งไปแต่ว่าจัดการและควบคุมอยู่ในระดับที่เหมาะสมคล้ายๆพวกความเครียดประมาณนี้นะครับทีนี้ต้องทำไงบ้างนะครับใครที่ประสบกับความวิตกกังวลเกินเหตุเนี่ยนะฮะแล้วแก้ปัญหาโดยการทำให้ตัวเองผมใช้คำว่าชาๆไปแล้วกันนะครับเช่นวิตกกังวลเสร็จแล้วก็ไปดื่มดีกว่านะครับไปกินของอ้วนๆดีกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเล่นเกมอะไรให้มันลืมไปอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนะฮะเพราะเราไม่ได้จัดการที่ต้นเหตุพอเราไปจัดการที่ปลายเหตุนะมันก็ไม่จบอ่ะเดี๋ยวมันก็มาใหม่นะดีไม่ดีแล้วกิจกรรมที่เรามักเลือกทำเพื่อคลายความวิตกกังวลสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าวิตกกังวลเสร็จแล้วไปวิ่งอย่างเงี้ยโอเคนะ ดีอันนั้นดีนะฮะคืออันนั้นช่วยในทางเรียกว่าอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุซะทีเดียวแต่เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุแบบดีแล้วกันนะฮะต้องใช้คำนี้ทีนี้วิธีการจัดการจริงๆมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆเลยนะฮะคือการฝึกหายใจเราพูดกันเรื่องนี้เยอะแล้วเริ่มเห็นพลังของการฝึกหายใจนะครับผมเนี่ยหลังๆเนี่ยโอ้โหแบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะมากทั้งตอนที่ทำสมาธินั่งสมาธิประจำวันและรวมถึงตอนที่ทำอย่างอื่นด้วยนะฮะที่ผมฝึกขอพูดอีกทีว่าที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือการหายใจแบบ coherent breathing นะครับไป search คำนี้ในแล้วแต่คุณใช้แอปอะไรนะใช้ Spotify ใช้ YouTube ก็ได้เนี่ยมันจะมี playlist ชื่อนี้เลย coherent breathing นะครับง่ายๆไม่มีอะไรเลยมันคือการหายใจเข้าหายใจออก 5.5 วิระหว่างทางไม่มีหยุดเนาะก็คือหายใจเข้าแล้วออกยาวกว่าที่เราหายใจปกตินิดนึงนะครับทีนี้พอคุณฝึกฟังไอ้ playlist ไปเรื่อยๆเนี่ยสักพักหนึ่งคุณจะรู้แล้วว่า 5.5 วิเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แล้วคราวนี้คุณไม่ต้องฟังละคุณก็หายใจเองได้อาจจะหายใจตอนนั่งสมาธิก็ได้หรือรู้สึกเครียดตอนไหนขึ้นมาเนี่ยลองทำแบบนี้ดูสักนาทีหนึ่งก็ดีขึ้นแล้วนะครับมีงานวิจัยเกือบ140 ชิ้นนะเรื่อง coherent breathing เนี่ยว่า ถ้าทำอย่างต่อเนื่องประมาณ3เดือนนะฮะไม่แพ้กินยาพวกตระกูลต้านซึมเศร้าเลยงานวิจัยไป search ดูได้นะครับลองไป search ใน Perplexity เนาะแล้วพิมพ์ว่า coherent breathing research นะฮะมันจะออกมาเต็มเลยอันที่2ก็คือนอนหลับให้เพียงพอนะครับต้องเน้นอีกเยอะๆเลยว่าโอ้โหการนอนหลับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากผมเนี่ยแก้ปัญหานี้ได้ 8-90% แล้วตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเปลี่ยนขอใช้คำว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าพอนอนหลับได้เยอะตอนนี้นอนวันวันหนึ่ง 7-8 ชั่วโมงได้นะครับมีตื่นกลางคืนบ้างนิดหน่อยแต่ก็คือตื่นแล้วหลับต่อโอ้โหแบบทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะอารมณ์ก็ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะเอาอย่างนี้ดีกว่าโดยรวมๆนะฮะแล้วเวลาเจอเรื่องระหว่างวันนะประเภทแบบสมมติเรื่องเครียดระหว่างวันยอดขายตกนะฮะของมีปัญหาของส่งไม่ทันเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เรื่องที่คุณเจอเวลาคุณทำงานทั้งหลายเนี่ยนะฮะพอนอนพอนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันช่วยเห็นเรื่องนั้นเล็กลงนะครับอันที่3คือออกกำลังกายอย่างที่บอกออกกำลังกายเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบก็ช่วยประมาณหนึ่งนะในการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแต่น้อยที่สุดเมื่อถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกวิตกกังวลแล้วคุณไปวิ่งคุณหายแน่ออกกำลังกายพวก cardio แต่มันช่วยต้นเหตุตรงที่ว่าเวลาเราออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายตระกูล cardio ทั้งหลายวิ่งว่ายน้ำจริงๆก็เกือบหมดนะตีเทนนิสอะไรพวกนี้นะฮะ weight training ก็อาจจะเข้าข่ายแต่ว่าวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานเนี่ยชัดมากคือคนที่ทำจำนวนมากก็จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสมาธิทันทีเพราะว่าคุณคิดเรื่องอื่นไม่ได้มันเหนื่อยใช่ไหมฮะคือมันจะเหนื่อยที่จะคิดเรื่องอื่นนะเราก็จะโฟกัสกับการวิ่งดีกว่าแต่จริงๆตอนยก weight ก็ควรจะสมาธิดีนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของอันตรายด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณแบบยกแล้วใจลอยอะไรเงี้ยบางทีท่ามันผิดเวลาเรายก weight อะยกน้ำหนักเราก็ควรต้องโฟกัสใช่ไหมว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนมันกำลังออกแรงบางทีคุณยกเนี่ยอยากจะเล่นแขนมันดันไปลงหลังอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็จะอันตรายด้วยนะครับอันที่4คือการเขียนนะอยากให้ทุกคนเนี่ยผมจะมีสมุดติดตัวตลอดเวลาอยากทุกคนเนี่ยแล้วก็ปากกาอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวนี้ติดปากกาแบบ 3-4 สีเพราะว่าบางทีมันอยากจะไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อยากทุกคนเนี่ยเขียนทุกวันนะแล้วผมไม่รู้นะผมคิดว่าการเขียนเนี่ยมันเป็นของที่แบบผมยังชอบปากกากับกระดาษที่สุดนะว่าแล้วก็ tie-in ซะหน่อยใครยังไม่ได้สั่ง planner นะฮะอย่าลืมสั่ง planner Mission To The Moon แล้วนะใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นี่ต้องขายของบ้างอ่ะต่อมานะครับคือจับเวลาจับเวลาคืออะไรการจับเวลาคืออะไรสมมติคุณอยู่นอกบ้านมีคนพลุกพล่านไม่สะดวกเขียนไม่สะดวกเขียนไม่สะดวกนู่นนี่นะครับลองโฟกัสและทำความเข้าใจบอกว่าขอ1นาทีเราจะโฟกัสและทำความเข้าใจกับไอ้ความกังวลของเราเนี่ยนะครับดูซิหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันทำงานยังไงกันแน่บางทีพอเราเริ่มไปจดจ่อกับมันใช่ไหมอยากดูขอดูหน้าหน่อยนะฮะเราพบว่าอ้าวก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะฮะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวที่เราคิดตอนที่เราไม่ได้โฟกัสกับมันคือเราเห็นมันอยู่ไกลหรือแบบอยู่แบบเป็นเงาทะมึนทะมึนเรากลัวมากนะฮะเหมือนที่มืดๆพอเราเดินเหมือนเปรียบเทียบเหมือนตู้มืดๆเราอาจจะกลัวความมืดในตู้ตอนเด็กๆแต่ทันทีเราเปิดดูแล้วเราเอาไฟฉายส่องดูอย่างเราพิจารณาทุกมุมว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ ความกลัวนั้นก็หายไปเหมือนกันครับ feel นั้นนะฮะทีนี้ถ้าทำทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะก็แนะนำว่าควรจะไปพบผู้เชี่ยวชาญนะครับนักจิตบำบัดจิตแพทย์เขามีวิธีการที่ผมใช้คำว่าได้รับการพิสูจน์มาแล้วทางวิทยาศาสตร์ว่าได้ผลจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องความวิตกกังวลอย่างที่บอกนะครับการจัดการความกังวลเป็น skill ชนิดหนึ่งอยากให้ทุกคนฝึกเพราะว่าทุกคนฝึกแล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนไม่มีใครจัดการได้ 100% แต่คุณทำได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้ว นะครับทีนี้ใครอยากจะแชร์เรื่องการจัดการความวิตกกังวลเนี่ยนะครับเข้ามาแชร์กับเราหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเราทาง YouTube เนี่ยนะครับเรามีกันแดดศรีจันทร์ Milk Sunscreen นะโอ้โหเราพูดทุกวันเลยว่ากันแดดตัวนี้ผมภูมิใจมากนะครับใช้ตั้งแต่เด็กอายุ3ขวบเพราะฉะนั้น Sensitive Skin ใช้ได้นะครับค่า SPF เนี่ยทดสอบ in vivo in vitro จากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น test ทั้ง2อย่างนะฮะค่าผ่านหมดครับ50บวก PA 4บวกกันน้ำกันเหงื่อแต่บางเบากันน้ำกันเหงื่อได้ถึง80นาทีนะครับ very water resistant แล้วก็เป็นมิตรต่อปะการังวีแกนด้วยนะครับไม่มีสารอะไรที่ไปทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเราให้ไซส์จริงนะครับ40 ml 10 รางวัลนะฮะแล้วเดี๋ยวใครคอมเมนต์มาเดี๋ยวสมมูลจะเลือกขออนุญาตท่านที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นฝากติด hashtag mission to the moon ด้วยนะครับประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon ฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.